สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านครับ คลิปนี้มี power amp มือสองนะครับ เข้ามา หลายอย่างครับผม ในส่วนของชุดเครื่องปรุงก็ดีนะครับ ผู้ใดหา power amp มือสองเข้ามาใหม่นะครับ แล้วก็เป็นในส่วนของ mix นะครับ mix มีนะครับผม ไมค์ลอยนะครับ ราคาถูกๆนะครับ สนใจสอบถามเข้ามาได้ครับ ตัวใดนะครับ ผมเดี๋ยวผมจะพาชม ในส่วนของ power amp ก่อนนะครับ power amp จะเป็น Hammer นะครับ ตัวนี้ Hammer วาย ซี ห้าจุดสอง นะครับ ตัวนี้ใช้งานปกตินะครับ หกพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับตัว Hammer นะครับ แล้วก็จะเป็น mix ทาดานะครับ คอทาดานะครับ คอทาดาตัวนี้ สามทางนะครับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับสองทางตัว My เอ็น พี อยู่ที่ แปดร้อย บาทนะครับ สภาพสวยๆครับผม สวยๆเลยนะครับ สนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับ อี คิว นะครับ อี คิว เริ่มต้นที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ จนถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับตัวนี้ สองสามหนึ่ง จะเป็นตัว หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับ E-Equalizer นะครับผม ทับอะตอมนะครับทับอะตอมอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ห้าร้อย บาทนะครับทาดาโปรแปดนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับผมสวยๆนะครับ สนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับ ใครที่ยังมองหาอยู่นะครับ ดี เอช เค นะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ เป็น เป็นรุ่น ดี เค สี่จุดเก้า นะครับสี่คูณสี่ได้สบายๆนะครับ ตัวเดียวนะครับซาวเบสนะครับ ห้าพัน บาทนะครับ เอ็กซ์ แอล หนึ่งพัน นะครับ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ สวยๆทุกตัวนะครับ สนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับ ครับผมแล้วก็จะเป็นในส่วนของ mix นะครับ mix สิบสอง ช่องนะครับของคาเนะนะครับแบรนด์คาเนะ เอ็ม จี หนึ่งหกหก ซี เอ็กซ์ นะครับตัวนี้อยู่ สี่พัน สี่พันสองร้อย บาทนะครับ สี่พันสองร้อย บาทครับผมแล้วก็จะเป็นในส่วนของ Pro Eurotech เอ็ม จี หนึ่งหกศูนย์ เอ็กซ์ ยู นะครับ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับผมตัวนี้มีตำหนิหนึ่งช่องนะครับใช้งาน ปกตินะครับนอกนั้นใช้งานปกติครับ mix ตัวละ หนึ่งพัน บาทก็มีนะครับตัวละ หนึ่งพัน บาทน่าจะมีอยู่สามตัวนะครับ หนึ่งพัน บาท สามตัวนะครับตัวนี้จะเป็นตัวหกช่องนะครับ หกช่อง สวยๆเลยนะครับสนใจ inbox สอบถามเข้ามาได้นะครับตัวละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับสิบสองช่องนะครับใช้งานปกติทุกตัวนะครับสินค้าผ่านการเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับ สนใจตัวไหนก็ inbox เข้ามาได้ครับ My เอ็น พี อี ก็มีนะครับของ เอ็น พี อี นะครับ หนึ่งสองศูนย์ ดี นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับเป็น mix รุ่นเก่าแต่ใช้งานปกติครับสิบหกช่องนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นไมลอยนะครับไมลอยไมโครเทค สามสามสาม ดี นะครับ ใช้งานปกติเหมือนกันนะครับตัวนี้ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับใครที่ยังมองหาอยู่นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับตัวหนึ่งลูกไม้ก็มีนะครับ ลูกไม้มีอยู่หนึ่งตัวนะครับตัวนี้จัดไปห้าร้อยบาทนะครับสำหรับตัวซามิลานนะครับผม ตัวซามิลานครับแล้วก็จะเป็นทาดานะครับ mix ทาดา เอส แอล เอ็กซ์ ดี สี่ นะครับตัวนี้ใหม่ๆเลยนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับพร้อมกล่องอุปกรณ์ครบนะครับแล้วก็จะเป็น New Back นะครับ Brand New Back นะครับสำหรับตัวนี้ เค บี ซี แปด นะครับตัวนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับสนใจตัวไหนทักแชทไลน์มาได้นะครับแล้วก็จะเป็นไมค์เล็กนะครับไมค์เล็ก receiver จะเสียบในส่วนของช่องไมค์นะครับตัวนี้อยู่ที่แปดร้อยบาทครับสนใจสอบถามเขาได้นะครับไมค์สายนะครับสองร้อยห้าสิบบาท นะครับผม ฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ พี่ๆทาง TikTok ทุกๆท่านนะครับผม สนใจตัวไหนก็เบอร์โทรด้าน หน้าเลยนะครับผม